นี่คือเรื่องราวของจอมคนซึ่งสติปัญญาความสามารถไม่ด้อยไปกว่าใครในยุคสามก๊ก ผมคิดว่าหลายคนน่าจะชื่นชมบุคคลผู้นี้ และเป็นแฟนคลับของเขา คนผู้นี้คือเจ้าของฉายางูแมวเซา เขาเหลี่ยมจัดอยู่เป็นและเย็นพอ คนผู้นี้คือสุมาอี้ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ต้าจีนโดยนายหงอู่ สัมผัสประวัติศาสตร์จีนผ่านลีลาภาษาปัจจุบันกับเรื่องราวที่ถามไถ่กันเข้ามา สุมาอี้ สุมาอี้เป็นใครมาจากไหนแน่นอนว่าแม้จะได้ฉายางูแมวเซาแต่สุมาอี้ไม่ได้ออกมาจากไข่แน่นอน ในสามก๊กฉบับนวนิยายที่คุณหลัวกวนจงได้เขียนไว้นั้น ได้ปั้นให้ขงเบ้งมีความสามารถเหนือมนุษย์อย่างรู้ฟ้าดินเรียกลมเรียกฝนได้ ขงเบ้งน่าจะเป็นตัวละครลูกรักของนักเขียนคุณหลัว ส่วนสุมาอี้นั้นคุณหลัวเขียนให้เป็นตัวตลกขายขำเอาใจแฟนคลับละครงิ้วยิ่งตอนขงเบ้งตีขิมบนกำแพงตบตาสุมาอี้แฟนคลับละครงิ้วชอบมากฉากนี้ เพราะแสดงถึงสติปัญญาอันเหลือล้นของขงเบ้งที่เหนือกว่าสุมาอี้หลายเท่า สุมาอี้พอได้ฟังท่วงทำนองเพลงที่ขงเบ้งมังกรเทวดาขับกล่อมแล้วก็เกิดประวันพรั่นพรึงขนหัวลุกเหงื่อไหลเป็นเม็ดๆเปียกไปถึงซอกหำคิดว่าเป็นกลศึกหลอกล่อให้เข้าเมืองแล้วดักตี สุมาอี้กลัวขี้ขึ้นสมองจึงสั่งถอยทัพนี่คือสามก๊กฉบับเล่นงิ้วครับ เพราะความจริงตามประวัติศาสตร์ สุมาอี้งูแมวเซาและขงเบ้งมังกรหลับแทบไม่เคยเผชิญกันตรงๆ ที่ดูเหมือนจะเผชิญกันจะๆตรงๆมากที่สุดแล้วคือปีค.ศ. 234 ซึ่งเป็นการทำศึกครั้งสุดท้ายในชีวิตของขงเบ้ง และผลคือมังกรหลับพ่ายแพ้ ถึงแม้ขงเบ้งจะใช้กลอุบายย้ำเหยียดส่งเสื้อผ้าสตรีไปให้สุมาอี้ แต่สุมาอี้ที่สุขุมเยือกเย็นกว่าไม่ยอมเล่นด้วย ขงเบ้งจึงกระอักเลือดตายในเดือน 8 เสียชีวิตคาค่ายทหาร คุณหลัวนักเขียนมือทอง ยังจินตนาการเสริมแต่งเรื่องราวหลังขงเบ้งสิ้นลมหายใจต่ออีกว่า ผีขงเบ้งหลอกสุมาอี้จนขวัญหนีดีฝ่อ ตอกย้ำภาพจำสุมาอี้ขวัญอ่อนขลาดกลัวแก่ผู้อ่าน ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ มาดูกันครับว่าสุมาอี้พื้นเพรากเหง้าเป็นอย่างไร สุมาอี้หรือในภาษาจีนกลางซือหม่าอี้ ซือหม่าคำนี้แยกเป็นสองคำครับ ซือแปลว่าการบังคับบัญชา หม่าคำนี้แปลว่าม้า รวมกันจึงหมายถึงผู้บัญชาการทหารม้า และกลายเป็นแซ่ตระกูลหนึ่งของจีน ตระกูลซือหม่าเป็นตระกูลแนวหน้าในแวดวงอำนาจ เรียกว่าใหญ่โตมาแต่โบราณ เป็นตระกูลขุนน้ำขุนนางทั้งฝ่ายทหารและฝ่ายพลเรือนมาหลายราชวงศ์ เรียกว่ามียศถาบรรดาศักดิ์สืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ดังนั้นตระกูลซือหม่าจึงเป็นตระกูลผู้ดีตระกูลหนึ่ง ไม่ใช่ตระกูลชาวนายาจกหรือไม่มีหัวนอนปลายเท้า สุมาอี้เกิดเมื่อปีค.ศ. 174 เมืองเหอเน่อ มณฑลเหอหนาน ชื่อรองว่า จ้งตา พอเกิดมาในตระกูลที่ต้นทุนสังคมสูง สุมาอี้จึงได้ร่ำเรียนเขียนอ่านตามฉบับตระกูลใหญ่ขุนน้ำขุนนาง พ่อของสุมาอี้คือซือหม่าฝาง ผู้ว่าราชการนครหลวงลั่วหยาง สุมาอี้มีพี่น้อง8คน สุมาอี้เป็นลูกคนรอง ตามประสาของคนดังที่จะมีผู้ทำนายทายทัก ซึ่งสุมาอี้ก็เช่นกัน มีคนเคยทำนายทายทักว่าสุมาอี้คนนี้ไม่ธรรมดา มีสติปัญญาล้ำเลิศ ภายภาคหน้าจะก้าวหน้ายิ่งกว่าผู้เป็นพี่ชาย ปีคศ 201 เมื่อโจโฉมีอำนาจสูงสุดในแผ่นดิน ระดมคนดีมีวิชามารับราชการ สุมาอี้มีรายชื่ออยู่ด้วย แต่สุมาอี้ปฏิเสธอ้างว่ากระดูกกระเดี้ยวไม่ดี โจโฉสงสัยผู้คนมากมายต่างอยากมาร่วมงานกับตน แต่ไอ้หนุ่มสุมาอี้กลับอ้างนู่นอ้างนี่ อายุยังไม่ถึง 30 กลับบอกว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตขอนอนอยู่บ้านรักษาตัว โจโฉจึงส่งคนไปสอดแนม สุมาอี้ตบตาแสร้งป่วยได้อย่างแนบเนียน แต่ตามประสาคนเหลี่ยมจัดเช่นกันย่อมไม่คลายระแวงความสงสัย และเตือนโจผีซึ่งมีสติปัญญาไม่ถึงครึ่งของผู้เป็นพ่อว่า อย่าไว้ใจสุมาอี้ให้มากนัก สุมาอี้แม้อยากจะนั่งบนภูดูหมากัดกันเพลินๆ เช้ามาเดินเล่น จิบกาแฟ บ่ายอ่านหนังสือ ตกเย็นรดน้ำต้นไม้ แต่ความเสน่หาของโจผีที่มีต่อสุมาอี้นั้น ชักนำให้สุมาอี้ได้เข้ามาสู่แวดวงราชการ โจผีชื่นชมในสติปัญญาอันแพรวพราวของสุมาอี้มาก สุมาอี้แม้ไม่มีเต้าให้ไต่ แต่ก็ได้ค่อยๆก้าวอย่างระมัดระวัง จนมีสถานะความสำคัญเป็นคนโปรดของโจผี คศ.
220 โจโฉสิ้นบุญ โจผีไม่สะดวกจะเลี้ยงเฮียนเต้พระเจ้าแผ่นดินราชวงศ์ฮั่นให้เปลืองข้าวสุกต่อไป จึงตัดสินใจยกเลิกราชวงศ์ฮั่นตั้งราชวงศ์ใหม่สถาปนาตนเป็นฮ่องเต้ ประวัติศาสตร์เรียกเว่ยเหวินตี้ สุมาอี้คนสนิทของโจผีได้ตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งราชเลขาธิการ และยังได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดอีกด้วย ครั้งโจผีนำทัพออกศึกปราบรัฐฉูฮั่นและรัฐอู่ได้มอบหมายให้สุมาอี้เป็นผู้รักษาพระนครทั้งสองครั้ง แสดงถึงความไว้ใจที่โจผีมีต่อสุมาอี้ จึงเป็นโอกาสอันดีที่สุมาอี้จะได้สะสมอำนาจบารมี ค.ศ. 226 โจผีในวัยย่าง 40 ปี เข้าสู่วัยหนุ่มใหญ่หยุดหายใจกระทันหัน อายุสั้นไปหน่อย โจยอยพระโอรสขึ้นสืบต่อราชบัลลังก์ประวัติศาสตร์เรียกเว่ยหมิงตี้ โจผีได้ฝากฝังบ้านเมืองและฮ่องเต้องค์ใหม่ไว้ให้สุมาอี้ช่วยพิทักษ์ค้ำจุน โจยอยยกย่องสุมาอี้เทียบเท่ากับพระบิดา ค.ศ. 227 สุมาอี้ยกทัพปราบเบ้งตัดจอมทรยศตลอดกาล ใช้เวลาเพียง 8 วันก็สามารถบุกถึงตัวเบ้งตัดและเบ้งตัดก็ถูกตัดหัว ค.ศ. 230 ขงเบ้งยกทัพบุกรัฐเว่ย แต่ฝนตกหนักติดกันเป็นเวลาหลายเดือน สุมาอี้ซึ่งอยากแสดงฝีมือให้ขงเบ้งมังกรหลับได้เห็นเป็นบุญตา แต่สภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยเป็นใจ มังกรหลับกับงูแมวเซาจึงไม่ได้ปะชะดะกัน ค.ศ. 231 ขงเบ้งไม่ลดละในการทำศึกกับรัฐเว่ย เมื่อตรวจดูฤกษ์งามยามดีตามประสาพ่อมดหมอผีแล้วจึงเคลื่อนทัพบุกเว่ยอีกครั้ง และผลครั้งนี้พ่ายแพ้เช่นกันเพราะปัญหาด้านเสบียงที่ไม่มาตามนัด ด้านสุมาอี้ทำศึกไม่ต้องใช้กลยุทธ์อะไรมาก แค่ใจเย็นๆรอให้ขงเบ้งเสบียงหมดแล้วกลับบ้านไป ส่วนเรื่องเพิ่มเตาหุงข้าวเพื่อหลอกลวงสุมาอี้ว่าตนมีทหารเยอะแยะข่มขวัญคู่ต่อสู้นั้น เหตุการณ์นี้ไม่มีบันทึกในประวัติศาสตร์ ค.ศ. 237 สุมาอี้ในวัย 58 ปีเป็นแม่ทัพใหญ่ยกทัพ 40,000 คนปราบกงซุนหยวนที่เหลียวตง การศึกยืดเยื้อเจอทั้งฝนตกหนักและพายุหิมะถล่ม รวมทั้งขาดเสบียงและอาวุธได้รับความลำบากแสนสาหัสจนทหารเริ่มถอดใจ บอกเลิกทัพกลับบ้านกันเถอะ แต่สุมาอี้ยืนกรานไม่ชนะไม่เลิกในที่สุดก็ได้รับชัยชนะอย่างงดงาม ขณะยกทัพกลับบ้านก็ได้ข่าวร้ายว่าโจยอยป่วยหนักดูทรงแล้วไม่น่ารอดสุมาอี้รีบห่อตะบึงม้ากลับเมืองหลวง ค.ศ.
240 โจยอย เว่ยหมิงตี้สวรรคต โจฮองรัชทายาทวัย9 ขวบสืบต่อราชบัลลังก์โดยมีสุมาอี้และพระญาติคนสำคัญ โจซองเป็นผู้สำเร็จราชการแทน โจยอยเป็นฮ่องเต้ดีแตกปลายราชการไม่เอาการเอางานฝักใฝ่ความสำราญหาความบันเทิงเสียมากกว่า สุมาอี้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ถือโอกาสเอาวงวานพรรคพวกตัวเองเข้ายึดกลุ่มอำนาจตำแหน่งสำคัญต่างๆทั้งหมดในราชสำนัก ช่วงที่สุมาอี้เป็นนายกรัฐมนตรีนั้น คนนามสกุลสุมาได้เป็นเจ้าพระยาถึง 11 คน วางทีมงานแทรกซึมทุกส่วนงานสร้างรากฐานเพื่องานใหญ่ต่อไป เมื่อโจฮองขึ้นครองบัลลังก์โดยมีโจซองร่วมสำเร็จราชการกับสุมาอี้ โจซองจึงฉกฉวยโอกาสนี้ในการลดทอนอำนาจของสุมาอี้โดยให้ตำแหน่งเป็นไท่ฟู่ พระมหาราชครู ตำแหน่งดูหรูหราหมาเห่าแต่ความจริงคือการแช่แข็งให้หนาวตาย ไม่มีอำนาจทางการทหารแต่สุมาอี้ไม่ตีโพยตีพายกับกลุ่มเด็กเมื่อวานซืนที่ปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมตามประสางูแมวเซาอยู่ให้เป็นเย็นให้พอถือเป็นโอกาสดีที่จะได้พักผ่อนสมอง คศ 244 โจซองจอมซ่าเห็นสุมาอี้ทำศึกเอาชนะศัตรูได้อย่างง่ายดายจึงกระเฮี้ยนกระหือรืออยากแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ฝากชื่อเสียงในทางการทหารบ้างจึงขอยกทัพทำศึกกับรัฐฉูฮั่นผลปรากฏว่าพังยับกลับถึงเมืองหลวงโจซองไร้ผลงานด้านการรบแล้วก็กลัวว่าสุมาอี้จะกลับมามีบทบาทเหนือกว่าจึงเป่าหูฮ่องเต้ทุกเมื่อเชื่อวันให้หมั่นระแวดระวังสุมาอี้คนผู้นี้ไว้ใจไม่ได้คศ 247 งูแมวเซาสุมาอี้จอมเจ้าเล่ห์ขอลาออกจากราชการโดยอ้างว่าป่วย โจซองไม่เชื่อน้ำหน้าคนอย่างสุมาอี้จะป่วยจริงหวั่นว่าจะเป็นแกงหม้อใหญ่จึงส่งคนสนิทไปสอดแนมผู้เฒ่าเจ้าเล่ห์สุมาอี้แม้จะถูกลดบทบาทในราชสำนักแต่ยังมีสายลับหน่วยข่าวกรองเต็มราชสำนักเมื่อรู้ว่าโจซองส่งหลี่ซินมาจับผิดจึงแสร้งป่วยได้สมจริงแนบเนียนตีบทแตกสมควรเป็นดาราตุ๊กตาทองหลี่ซินยิ้มหน้าบานรีบกลับไปรายงานโจซองว่าสุมาอี้คราวนี้ป่วยจริงดูจากสภาพอีกไม่นานคงได้จัดงานศพให้โจซองกระหยิ่มยิ้มย่องวางกล้ามราวเป็นฮ่องเต้เสียเองคิดว่าทั้งแผ่นดินตัวเองฉลาดอยู่คนเดียวไม่เฉลียวใจไม่ระแวดระวังเลยว่าภัยกำลังจะมาถึงตัวเงาหัวจะไม่มี คศ249 สุมาอี้ที่ปล่อยโจซองให้พยองมา8ปีจนได้ใจว่าตัวเองเก่งกล้าสามารถไม่มีใครหน้าไหนจะอาจหาญจาบจ้วงมาล้มได้ก็ถูกสุมาอี้รัฐประหารสายฟ้าแลบเมื่อฮ่องเต้โจฮองและโจซองจอมซ่าที่ออกไปกราบไหว้บรรพบุรุษตระกูลโจที่สุสานเกาผิงหลิงสุมาอี้จึงก่อการยึดอำนาจสั่งการให้ปิดประตูเมืองลั่วหยางสุมาอี้ได้นำทัพเองไปสกัดกั้นไม่ให้โจฮองและคณะกลับคืนนครหลวงขณะเดียวกันก็สั่งให้บุตรชายสุมาสูและสุมาเจียวไปอัญเชิญกระแสรับสั่งของไทเฮาให้ปลดโจซองและพรรคพวกออกจากราชการทุกตำแหน่งสุมาอี้อ้างว่าที่กระทำการครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวแต่เพื่อปฏิรูประบบราชการเสียใหม่เพราะที่ผ่านมาโจซองตั้งคนไม่เหมาะสมกับตำแหน่งมีแต่คนไร้ความสามารถแล้วอนาคตชาติบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรสุมาอี้ให้คำมั่นสัญญาโจซองและคณะจะพ้นจากตำแหน่งทางราชการเท่านั้นแต่ยังคงบรรดาศักดิ์ในฐานะเจ้าทุกประการยังเสวยสุขได้เช่นเดิมมีวังให้อยู่มีอาหารสุดหรูให้กินสุมาอี้เหลี่ยมจะใช้แผนประนีประนอมหลอกพวกหน้าโง่ทั้งหลายพวกหน้าโง่เหล่านี้เห็นว่าสุมาอี้อายุอานามก็มากแล้วคงไม่ตบัดสัตว์จึงยอมวางอาวุธและยอมให้ควบคุมตัวแต่โดยดี สุมาอี้เขาควบคุมอำนาจทางการทหารทั้งหมดและยังแสดงความหน้าด้านลิ้นไม่มีกระดูกตบัดสัตว์ที่ให้ไว้กับพวกโจซองพวกโจซองได้กินแกงหม้อใหญ่สุมาอี้ชำระบัญชีแค้นแจ้งการกระทำความผิดของโจซองและพรรคพวกหลายประการต่อโจฮองฮ่องเต้ ทำให้โจซองและครอบครัวสายตระกูลของโจซองโดนประหารชีวิตตัดหัวก้าวชั่วโคตรไม่เว้นลูกเล็กเด็กแดงหรือหัวขาวแก่ชรารวมไปถึงตระกูลพันธมิตรอย่างตระกูลหวางและตระกูลแฮหัวก็ต้องจบชีวิตในครั้งนี้ด้วยหลังจากกำจัดโจซองและพรรคพวกจนเหี้ยนเตียนสุมาอี้และตระกูลซือหม่าก็มีอำนาจยิ่งใหญ่คับฟ้าคับแผ่นดินของรัฐเว่ยแต่งตั้งคนมีความสามารถเข้าสู่ตำแหน่งต่างๆผู้คนต่างเฝ้าดูว่าเมื่อไรสุมาอี้จะตั้งตนเป็นพระเจ้าแผ่นดินเสียทีแต่สุมาอี้มีชีวิตไม่ยืนยาวเพียงพอที่จะตั้งตนเป็นฮ่องเต้เพราะเกิดป่วยเสียก่อนและคราวนี้ไม่ได้ป่วยหลอกๆแต่ป่วยจริงๆสุมาอี้อยู่มาถึง4แผ่นดินตั้งแต่โจโฉโจผีโจยอยและโจฮองคราวนี้คนที่แกล้งป่วยก็ป่วยจริงไม่จกตาและในที่สุดก็ตายจริงๆและจากโลกนี้ไปเมื่อค.ศ.
251 ด้วยวัย 73 ปี ถือว่าสุมาอี้อายุยืนยาวมาก ราชบัลลังก์ตระกูลโจง่อนแง่นเต็มที แม้สุมาอี้จะจากไป แต่ลูกชายคนโปรดสองคนสุมาสูและสุมาเจียวยังกุมอำนาจในรัฐเว่ยไว้อย่างเหนียวแน่น เรียกได้ว่าฮ่องเต้ตัวจริงคือตระกูลซือหม่า และสองพี่น้องซือหม่านี้ดีกรีความโหดมากกว่าสุมาอี้ผู้เป็นพ่อมากนัก ปีคศ 265 สุมาเอี๋ยนหลานของสุมาอี้ยึดอำนาจราชวงศ์เว่ยที่ตั้งโดยโจผีบังคับให้โจหวนสละราชบัลลังก์แล้วสถาปนาตนเป็นฮ่องเต้ ตั้งราชวงศ์จิ้น สุมาอี้เปรียบเสมือนปฐมฮ่องเต้ของราชวงศ์จิ้นจึงได้รับการยกย่องให้เป็นฮ่องเต้จิ้นส่วนตี้ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถแบ่งปันเพิ่มเติม หรือแลกเปลี่ยนเรื่องราวของสุมาอี้ได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง กดถูกใจกดแชร์ กดติดตามต้าจีนโดยนายหงอู่ได้ทุกช่องทางนะครับ มั่งคั่งเหลือเฟือคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองให้ทุกวัน เป็นวันที่โชคดีและมีความสุขขอบพระคุณครับ